กระรอกน้อยตัวนี้งามขนาดพี่น้อง ยังหนุ่มๆ อยู่นี่ หางเป็นพัวเลย ปานหางเจ้าตุ้ยนุ้ยตะกี้เลย แต่ว่าเพิ่นยังน้อย หางสีเทาสลับสีขาว คล้ายๆ ดอกเลานะพี่น้อง ไปเลย ตัวนี้ยังงาม สีเทาทอง อันนี้ กระรอกน้อยกำลังเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนนะพี่น้อง ยามจับภาพยากขนาด เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ หรือว่าสถานที่พี่น้อง สวนสาธารณะที่ร่มรื่นเย็นสบาย กระรอกน้อยลงหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเข้าใกล้บ่ได้ Good morning ตัวนี้งามอยู่ แต่ว่าเข้าใกล้บ่ได้ มาแล้ว อยากจับภาพใกล้ๆ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ แต่ว่ากระรอกน้อยค่อนข้างขี้ย้านครับ ขี้ย้าน ขี้ระแวง เข้ามาแล้ว อันนี้ มื้อนี้ผมเบิ่งบรรยากาศร้อนเด้อพี่น้อง 30 แต่ว่านี่ยังเป็นช่วงเช้าๆ อยู่ เดี๋ยวมาเก็บภาพกันแต่ตอนเช้าๆ พี่น้อง ตอนนี้สายมาจักหน่อยคนหลาย ถ่ายทำกระรอกน้อยค่อนข้างลำบากครับ หาเก็บภาพสวยๆ งามๆ ให้พี่น้องเขาเบิ่ง แต่ค่อนข้างยาก เพราะว่ากระรอกน้อยเพิ่นจะขึ้นกินอยู่ด้านบนนะพี่น้อง ต้นไม้ ถ่ายย้อนแสง จับภาพบ่ค่อยได้พี่น้อง จับภาพลำบาก เอา ขี้ดื้อใหญ่มาไล่เขาอีกเลย ตุ้ยนุ้ยอย่าดื้อเลย มานั่งกินดีๆ ซ่าจนหยดสุดท้ายเลยเนาะเจ้านี่ อะไรทั่วไปดอกพี่น้อง อย่าไปถือให้ ดื้อเก๋าเกม บ่ยอมแพ้ไผพี่น้อง เจ้าตุ้ยนุ้ย ใส่จะเลื่อนไปเลย เข้าบ้านมาเบิ่ง จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย